โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นดอกอะไรนะ ดอกฟูลมูนนะคะ ดอกพระจันทร์เต็มดวงน่ะ ดอกลำโพงนะคะ ที่เหมือนดอกมะเขือบ้าน่ะ แล้วลิ้นปี่ดูสิ ลิ้นปี่แก่ไปรุ่นหนึ่งแล้วเกิดมาใหม่เป็นรุ่นอ่อนๆอยู่เลย แต่ว่าไม่ชอบกิน มันไม่อร่อยค่ะ โอ้ แต่ที่จะเก็บผักชนิดหนึ่ง นี่ มีประโยชน์มากนะคะ นี่ เก็บเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดูอันนี้ก่อน ว้าย นี่เป็นผักกาด นี่ผักกาดนะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะที่จะเก็บคือตาโก้งฝรั่ง มีประโยชน์มากเคยทำวิดีโอเอาไว้แล้ว ลองเข้าไปค้นดูใน Google นะคะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ที่คนจีนเขาเก็บไปขาย เพราะว่าคนจีนเขา เอาไปผัดค่ะ มันอร่อย หลายคนทางบ้านเราคงเคยกิน อย่าถอนทิ้งนะคะ เก็บมา ลวกจิ้มน้ำพริกได้หรือไม่ก็เอามาผัดได้ค่ะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย เดี๋ยวดูใบอันนี้ก่อนค่ะ ว้าย นี่ใบผักกาดนะเนี่ย นี่ก็ใบผักกาด เดี๋ยววันหลังค่อยลงมาเก็บ วันนี้เก็บผักอันนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่ นี่ก็ผักกาด โอ้โห ดีจัง ลิ้นปี่นี่สิ ลิ้นปี่ อุ้ยนี่ผักกาด เนี่ยค่ะ อันนี้ลิ้นปี่ มันขมไม่ชอบกิน ถ้าไม่คือขมอร่อยจะเก็บแล้ว แต่นี่มันเป็นรสขมที่ไม่ชอบ กินไม่ได้จริงๆค่ะ พวกคนฝรั่ง ของประเทศเนี่ยเขากินจังเลยนะ เขาบอกว่ามันอร่อย จะได้เห็นดอกนี้ละ ต้นงามจังเลย โอ้ ผักอันเนี้ย ถ้าที่ทางบ้านค่ะเรียกว่าตาโก้ง เขาไม่กินกันเลยนะคะ ทางบ้านเนี่ย เด็กๆจะ เก็บไปแบบนี้ค่ะ จะหัก จะเอาตรงที่เป็นปล้องตรงเนี้ย ไม่ใช่ปล้องสินะคะ ข้อตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เด็ดตรงนี้ ตรงนี้ สองอัน แล้วก็เอามาถ่างตา <laughs> เอามาถ่างตรงเปลือกตาค่ะ หลายคนคงเคยเล่น นี่แหละค่ะ พอลงมามันก็จะมีผักกิน แต่มีประโยชน์จริงๆนะคะ ผักเนี่ย เสียงลม ลมแรง เก็บไปพอฝนตกลงมา เขาก็จะแตกออกมาให้เก็บอีก ไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย นี่ ยังมีอีกนะ เก็บได้เยอะ เนี่ยค่ะ นี่ สรรพคุณที่เห็นได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนั้นคือ เป็นยาระบาย มันมีผู้ชายคนหนึ่งเขา ออกกำลังกายอยู่ตรงเนี้ย มองใหญ่เลย เก็บผักโขมซะหน่อย เอาไปต้ม รวมกับที่เก็บไปเมื่อกี้ อันที่เก็บไปเมื่อกี้เป็นผักโขมจีน อันนี้เป็นผักโขมเม็กซิกัน นี่ยานะคะเนี่ย พวกนี้เป็นยา เป็นใบยา เอ๊ะ ทำไมไม่มี เดิน มีตรงนี้ ตรงนั้นค่ะ เดินหาตรงนี้ก่อน โอ้ ดอกอันเนี้ย ดูสิสภาพ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย รก ไม่มีแล้วใบนั้นนะคะ ใบตะก้งน่ะ นี่ไงต้นนี้แหละ ที่หลอกให้ดีใจนึกว่าผักแพรว แท้แล้วมันไม่ใช่ผักแพรว ดอกอันเนี้ย นี่ก็ยานะคะ แล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าสรรพคุณมีเป็นอย่างอะไรบ้าง เขาปลูกตลอดแนวเลย ตลอดแนวไปนู่นเลยนั่นนะคะ โอ้ ไม่มี คงได้เก็บแค่นั้นล่ะค่ะ ไปเดินหาที่อื่น เดินหาที่อื่นก็ต้องมี สีนี้ซีด สีชมพูจะสวยกว่าค่ะ สีซีดๆ ดูลิ้นปี่ต้นเนี้ย ลิ้นปี่นี้ก็เป็นตระกูลเดียวกันกับผัก แดนเดไลออนนะคะ เขี้ยวสิงโต เอ๊ะ เขี้ยวสิงโต กอนั้นหายไปไหนนะ นี่ค่ะที่เก็บเมื่อกี้ เยอะนะเนี่ย ต้องหาถุงมาใส่ นี่ โอ้โอ้อย่าหล่นนะ อย่าหล่น นะคะเยอะ ผักกาดหอมป่าต้นนั้นยังใช้ได้อยู่ วันหลังจะมาเดินเก็บใบผักกาดหอมป่าไปแกงค่ะ ไม่มี มันจะมีที่หากอเนี้ยเขาถอนทิ้งไปตอนนี้งอกขึ้นมาอีก ถ้าหากหาเก็บต้นขนาดนี้ค่ะ จะได้ผักกาดหอมป่าไปแกง อร่อยดี ที่แท้มันเป็นแคนตาลูป เนี่ยค่ะ คนคงมานั่งกินตรงนี้แล้วก็ทิ้งเม็ดลง เป็นแคนตาลูป2ลูกนะ นี่ลูกหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ไง โอ้ <laughs> ไม่รู้ใครแหละจะมาเก็บไปก่อน ตอนนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะ เก็บเลย โอ้ โอ้ ก็งามเลย ไม่ได้เดินมาตรงนี้เกือบเดือนแล้วมั้งคะ ยังไม่แก่อีกค่ะ เอ็นยืด นี่ถ้าขนาดนี้น่าจะแก่แล้ว อีกอาทิตย์หน้าจะลงมาดูอีกครั้งแล้วจะเก็บเม็ดไปฝากนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นลานเห็ดถั่วที่เก็บอยู่ น่าจะประมาณ 9 เดือน โดยเฉพาะตรงจุดนี้ค่ะ หลายพันดอกเลยแหละ ที่รอบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าเห็ดถั่วจะเกิดมาอีก เพราะอากาศร้อน ใจก็อยากจะมาดูอยู่บ่อยๆว่าเห็ดถั่วขึ้นมาอีกหรือเปล่าค่ะ แต่ก็นึกอีกใจหนึ่งว่าเขาคงไม่ขึ้นมา เพราะว่าอากาศร้อน ตรงจุดนี้ไงคะที่เจอดอกเท่ากับแตงร้านนะคะ ตรงจุดนี้แหละ บริเวณนี้เป็นลานเห็ดถั่วทั้งนั้นเลย ก็ต้องรอช่วงอากาศเย็นค่ะ ว่าเห็ดถั่วจะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่า ตรงนี้อีก ตรงจุดนี้ นี่ก็เป็นที่เป็นดอกใหญ่ๆ ตรงลานตรงนี้นะคะ ดอกใหญ่ๆ ตอนนี้ไม่มีวี่แววเลย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้แหละค่ะนี่ ตรงนี้ที่เป็นดอกใหญ่ๆ ขาสั้นๆ ถ้าอุณหภูมิไม่ใช่ที่เห็ดจะเกิดค่ะ ไม่มีทางที่เขาจะเกิดเหมือนเช่นเดียวกันกับพวกเห็ดผึ้ง ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่แวะเข้ามาชม สวัสดีค่ะ